ตอนนี้พวกเราจะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft นะครับผมเล่นจนกว่าจะเบื่อ
นี
เล่นเรื่อยๆ
่
ไป
<chuckles> ก่อนอื่นต้องมีไม้ว่ะ
ไป เล่นเราก็ต้องตัดไม้นะครับผมเริ่มแรกมา ตัดก่อนเลยนี่ จุ๊บชุบชุบ โอ้ยอยากได้หมอตัดไม้ว่ะแม่ง ลงก็ไม่ได้ ลำบากจัด โอเคได้ไม้มาแล้วก็ต้องไปคราฟเป็นไม้ ที่เอาไว้ใช้งาน เอาตัวคราฟหนึ่งอัน เฮ้ยเลนเราจะสร้างบ้านแถวไหนกันดีวะ
ต้องหาทำเลดีไงตอนนี้กูกำลังขุดหินอยู่เนี่ย
ทำเลดีๆ ก็ตรงนี้เลยปะ <laughs> ตรงนี้เลยไหมครับ ทำเลค่อนข้างดีนะครับผม
ก็ดีเหมือนกัน
มีวัว 4ตัว
เอาไปตัด
พอให้เราล่านะครับ
นี่กูมีหินนะเอาไปคราฟของดีๆกว่านี้ด้วย
อุ๊ย คุณเลได้หินมาขอบคุณครับผม คราฟหินชึบแล้วก็คราฟเป็นขวานก่อนแล้วก็ pickaxe อย่างละอันโอเคตามสูตรไหมครับ ตัดไม้ยาวๆครับผมเดี๋ยวไอเลก็มึงก็ขุดหินไปกูตัดไม้แล้วกัน แบ่งหน้าที่กัน
เออ
แล้วก็ซีรีส์นี้เราจะเล่นกันแบบของไม่ตกนะครับผมเพราะว่ากูขี้เกียจฟาร์ม กูขี้เกียจฟาร์มใหม่นะครับต้องเข้าใจกูด้วยนะครับคนดู
<chuckles>
ขอล่าแกะก่อนแล้วกันจ๋อจุ๊บ จุ๊บ จุ๊บเรียบร้อย ไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะมันจำเป็นจริงๆน้องแกะ พี่ขอเนื้อหน่อย อุ้ยแกะข่าวเต็มเลยวันเลย สบายละ
เฮ้ยทำเตียงไงเออสบาย
มีเตียงละมีเตียงละ จ้าฮึบตายหมด อุ้ยปล่อยแกะดำไปสงสาร ฆ่าหมูด้วย
มีสงสารนะ
ฆ่าหมูด้วย ฮึบ ตายตาย EP แรกกูนิวล็อกกันเนี่ย แม่ง
<chuckles>
เดี๋ยวขุดหินก่อนแล้วเพื่อเราจะได้คราฟเตาเผานะครับผม เอาชึบเอาชึบ
ลงลึกมากไม่มีอะไรเลย
ชึบ ชึบโอเค ครับเตาเผาอุ้ยผึ้งกูได้ยินเสียงผึ้งบินใกล้หูกูมากโอ้โหไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากูนี่ว่ะ
อย่าไปขุดรังมันก็พอ
มันจะไม่ตีกูใช่ปะ
ไม่ตี ถ้าไม่ไปตีมันก่อน
ไม่ตีไม่ตี แล้วก็ครับ เอามาเผาเลย
จะมืดแล้ว
ไม้สดเผาเลยครับย่างเนื้อกิน อุ้ยจะมืดแล้วว่ะ
เออดี
ครับเตียงสองอ้าวอ้าว พาผิดเหรอ
ในเตียงเดียวแน่เลย
เอ้า
เรียบร้อยครับผิด
กูไปเอาไม้ทำไม้แบนเว้ย แล้วก็ไปครับทั้งที่มันใช้ไม้ธรรมดาแต่รู้อ่ะ
ไอ้เหี้ย อ่ะ
เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน โอเคได้เตียงละ นอนเลยครับผมคืนแรก ชิวๆ
ยังไม่มีบ้านแต่มี monster มา
มาตื่นแล้ว โอเคมีเหล็กเยอะอยู่ อุ้ยไวอะเนี่ย EP แรกก็มีเหล็กแล้วครับนอนๆ คุณผู้ชม
<chuckles> เฮ้ยอยากเปลี่ยนทำเลอะไม่มีน้ำเลยเนี่ย ทำเลแย่
เออว่ะ ย้ายไปล่ะย้ายได้นะ
ย้าย
จ๋อกดไป
อื้อฮือ
โอเคเดี๋ยวเราตรงไปนะครับผมเผื่อเจอ
ปักธง
ทะเล
หรือสถานที่ที่มันดีๆนะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้อุ๊ยสวยนี่ไงปุ๊บปุ๊บมาปั๊บ
อุ้ย อุ๊ยงั้นก็เราสร้างบนนี้เลยถ้าน้ำอยู่ตรงนู้น
เออ
ริมก็มันไม่ดี
เราอยู่ริมเกาะเลยนี่ว่า
อุ้ยมีลาวาพร้อมอุ้ยโคตรดี
อุ๊ยอุ๊ย ดีจัดดีจัด
ไอ้เป็นนรกได้เลยนะเนี่ย
อ่ะ ได้ฐานทัพละ ระหว่างนี้เดี๋ยวให้คุณเลเคลียร์พื้นที่ไปนะครับผม ส่วนผมจะมาตัดไม้ เผื่อได้สร้างบ้าน
โอ้ เออกูไม่มีไม้เลยนี่หว่ากูว่าคราฟไม่ได้
ปึ๊บ เฮ้ยกูมีเอาไปเลย เยอะอะ
เดี๋ยววะ
จะต้องค้าใหม่ โอ้ยเอาแตกเลยแม่งกูพูดไม่ทันขาดคำ
นี่นี่นี่ คราฟให้แล้ว
อุ้ยโอเคอุ้ย ขวานเหล็กว่ะขวานเหล็กว่ะ
<chuckles>
เอาเรื่องจัด
ใช้ไปก่อน
ยาวๆเลยกู
เหล็กหาง่ายเหี้ย
เหล็กล้นเหล็กล้น แล้วก็ซีซั่นนี้ผมจะ ทำยาวๆเลยนะครับผมสัก 80 EP <laughs> เวอร์ไปเวอร์ไป80
<chuckles>
EP
เออ เหี้ยไม่น่าไหว
เออ30ก็พอละ20ก็ดีละ มาแล้วโอ้โหเตียงลอยได้สุดยอด นวัตกรรมใหม่เตียงลอยได้นะครับผม
<chuckles> ไม่ให้กูพังแล้วกูขุดไง
โคตรเท่ <laughs> แม่งโคตรเท่ว่ะ โอเคตอนนี้เรามีไม้ เกือบ3ชุดเดี๋ยวเราขุดจนกว่าขวานเหล็กจะพังอะแค่นั้นแหละ
โอ้โหขวานเหล็กเลยนะเว้ย
เออ ตอนนี้ก็หลอดแดงแล้ว
เอาไว้รอแดงแล้ววะ
<laughs> ตอนนี้ก็หลอดแดงแล้ว ใกล้พังแล้วครับ
อุ้ยไม่นะ
โอ้ยเรียบร้อยแตก
<chuckles>
ไม่นะขวานเหล็กกูแตกแม่งเอ้ยโอเคเราได้มา4ชุด แต่ว่าชุดที่4มันแค่18อันไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่เราจะสร้างบ้านกันตรงนี้แล้วกันนะครับผม หรือตรงไหนดีวะตรงนี้แหละมั้ง
ใช่ตรงนี้อะตรงนี้
โล่งๆเลย เอาเป็นหลังเล็กๆก่อน
ฝากด้วยเดี๋ยวกูไปหาแร่ต่อ
โอเคเราได้เวลาสร้างบ้านแล้วนะครับผมคุณผู้ชม
อุ้ย
เออมึงรอกลับมาแล้วบ้านแบบโอ้โหคฤหาสน์
นี่มันถ้ำใหญ่ๆได้เลย
อย่างแรกเราต้อง
ตอนนี้กู
วัดก่อนนะครับผมว่าเราจะ กี่บล็อกคุณกี่บล็อก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณนี้น่าจะพออยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 เกะกะว่ะ ปุ๊บไป 6 7 8 9 10 1 2 3 4 1 2 3 4 โอเค เหลือเป็นประตู 2 บาน แล้วเราก็ ขุดพื้น
ได้พวกหินมาแล้วเราก็ขุดนะครับผมขุดไปยาวๆ เก็บพื้นที่ โอเค
หมดแล้วเหลือหิน หินก็ต้องใช้ pickaxe ในการขุดนะครับคุณผู้ชม จึ๊บ โอเค ขุดหมดแล้ว แล้วก็มาวาง ไม้อ่อน สีอ่อนๆ ปึ๊บ ไม่รู้พอหรือเปล่า ระวังไปก่อน น่าจะไม่พอว่ะ ชิบหายแล้วไม่พอ
อ้าวเหี้ย
ไม่พอ ชิบหายแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย อ๋อ เป็นลาย เป็นลาย โอเค ได้ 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 มันคือเป็นไทยประดิษฐ์นะครับผม ไม่ใช่ข้ออ้าง มันเป็นลาย เป็นกรอบอ่อนๆ ข้างในเป็นสีเข้ม ชึบ
นี่กูให้คนสร้างบ้านทุกคนไปเนี่ย
ถูกครับ ถูกครับ คุณอย่ามาดูถูกผมนะครับ ผมนี่คือ โอ้โห แบบสุดยอดอะ การสร้างบ้านอะ
วิส วิสแงะไอ้เหี้ย
วิจังไง อ่ะ โอเค ได้พื้นบ้านละ อ้าว ไม้หมดพอดี ฮึบ ได้มา1อัน โอเค เท่านี้แล้วก็ได้พื้นบ้านแล้วก็ขอบบ้านแล้ว เหลือแต่กำแพง เรายังไม่มีกระจก เพราะงั้นเราจะทำเป็น เฮ้ย เราไม่มีกระจกว่ะ เปิดหน้าต่างไว้ ชึบ ประมาณนี้ สวย
ทำดีจัด
เชี่ยกูลงมาลึกมากเลยแต่กูไม่เคยเมื่อกี้เออ
เฮ้ยมึงลงถ้ำเหรอ ระวังตายระวังตายเฮ้ยตายก็ไม่เป็นไรหรอก ของไม่ตกอะครับไม่ได้โกงนะเออ
เรียกว่าเล่นแบบ safe
ถ้ำนี้มันกากมากเลย กูเจอเหล็กก้อนเดียวอะลงตั้งนาน
มึงออกมาด้วยเลย
อืมอืม
โอเค ตอนนี้เราได้โครงบ้านแล้ว เหลือหลังคา ต้องปีนขึ้นไป ไม้เรามีเยอะอยู่แล้ว ชิวๆ ฮึบ โอเค ปีนขึ้นมา ต่อเป็น อุ้ย เราเป็น2ชั้นดีป่าวะ
ได้
2ชั้น ระดับผมก็ต้องบ้าน2ชั้นอยู่แล้วนะคุณผู้ชม ชึบ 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 อุ้ยตก โอเคประมาณนี้แล้วชั้น2ก็ อยู่ประมาณตรงนี้ อุ้ยอัจฉริยะในการสร้างบ้าน เย้นี่ชั้น2ขึ้นมา
เหรอวะ
ชึบชึบชึบใช่แล้ว แล้วก็ อันนี้คือขั้นชั้น2
ไม่ได้หรอก
โอเค วางชั้น2เรียบร้อยโอเคตอนนี้เราได้ชั้น2แล้วแต่ว่าเรายังไม่มี เรายัง
หลังคา
ใช่เรายังไม่มีหลังคา
จะลงไปยังไงวะเนี่ย ข้างล่างคือน้ำเหรอวะมีน้ำ
ชึบ ชึบชึบชึบ
อันนี้มันใช่เสาลงไปหรอ
เฮ้ยเซียนว่ะ
เย้เซียนว่ะ
เซียนว่ะโอ้ย เอ เชียบ้านเราก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เชฟเซียนแมน
เป็นรูปเป็นทรงว่ะ เออเซียนแมนเป็นรูปเป็นทรง โอ้ย ตกว่ะ
ลองมอนเตอร์นะ
เนี่ยกูระแวง skeleton ยิงตูดกูอยู่เนี่ย
เตรียมวุธไว้เลย
เอาชิบหายแล้ว กูวางผิด ขุดยาวเลย
โอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไร
เยี่ยมยุทธ
มันเป็นไอ้นี่มันไม่ใช่วางผิดครับมันคือการตกแต่งครับหน้าต่างเรามีแค่2ที่นะครับผมอันนี้เราปิดทึบ
คือตั้งใจ
ตั้งใจครับ ผมไม่ได้วางผิด
โอ้
ใช่แล้ว อุ้ยแต่ว่าไม้หมดแล้วอุ้ยข้างหน้าไอ้ skeleton มันจะยิงกูไหมเนี่ย รีบเก็บมา จึบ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  จึบจึบจึบโอเคไป ไปแล้ว หลังคาหลังคาหลังคา
รอดได้ไงวะเนี่ย
วางไป อุ้ยสวยว่ะ คุณผู้ชมผมก็ทำบ้านสวยเหมือนกันนะครับ จ้างทำบ้านได้
จะไม่กลับด้วยมือเปล่า
เย้จะไม่กลับด้วยมือเปล่า ขอเพชรสัก3ก้อนโอ้ยตก
เออ โอ้โห อุ้ยเจอเหล็กเอ้ยเจอเพชรจริง
อุ้ยสวยเก็บไว้เก็บไว้
แต่กูไม่มี
เอาไม่ได้เหรอ
เออไม่มีโต๊ะค้าไม่มีไม้
จำไว้แล้วกัน
เดี๋ยวเช็คตัวเองอีกที ไม่มีจริงด้วยเหี้ยแห้ง
โอ้จบเลย ไม่เป็นไรเพชรมันหาได้เว้ย
เพราะว่า เออ
เอาที่มันจำเป็นมาก่อน โอเคเรา จะได้หลังคาบ้านแล้ว
เจ๊
จะได้หลังคาบ้านแล้ว
จัด
ไม้พอไหมพอเหลือๆเลย
มานะ กูหิว
เรียบร้อยเลยมีอาหารปะ
ไม่มีแห้ง
เรียบร้อย รอเลยรอเลยสปาวใหม่
ไม่ไว้ยกูยังสู้
เย็นยังสู้อะ
ซอมบี้ 2 Creeper 1
ฝั่งนู้นเขาเดือดจังวะ ฝั่งกูนี่สร้างบ้านชิวๆอ่ะ
ไอ้แมงมุมมาอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยซอมบี้ ซอมบี้ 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 มึงเก่าเหรอเก่าเหรอ
เออ
อุ้ยอุ้ย creeper เอ้าเอ้าเอ้าบ้านกู บ้านกู
ไอ้แมนอย่าว่านะมึงทุบเตียง
เอ้ย เกือบแล้วบ้านกู อ่ะ มึงตายเหรอ
เออ
เรียบร้อย <laughs> แล้วเอามึงเกิดไหนอ่ะ
เฮ้ยเกิดตอนแรกที่เราเปิดคลิปกันเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่เป็นไรกูจำทางได้อยู่
เดินมาเลย โอเค กูเผลอทุบเตียงโทษดิ <laughs> โอเค เราได้โครงบ้านสำเร็จรูปแล้ว
อืม
ถึงมันจะดูแห้งๆก็เถอะ แต่ก็สวยอยู่
แห้งๆกูอยากเห็นบ้านมึงเลยวะ
ดูแบบไม่มีอะไร มี2ชั้น ขาดกระจก แล้วก็ตอนนี้ขาดประตู เดี๋ยวขาดประตูก่อนเลย ชึบ ประตู วางเลยครับผม ขาดประตูแล้วก็ต้องมีบันได บันไดครับไงวะ อ๋อ จำได้แล้ว ต้อง อย่างนี้ โอเค บันได
เปิดสมุดก็ได้นะ
สมุด อันนี้เดี๋ยวครับบันไดก่อน
ในเวลา อุ๊ย
อุ้ย เอ้า แม่ง กูวางผิดด้าน
โอ้โฮ
บันไดกูยังวางผิดด้านเลย ชิบหาย โอเค ได้บันไดแล้วยังสวยขาดไฟ เราไม่มีไฟว่ะ อุ้ย ในตัวกูมีอันนึง
มีเต็มตัวกูเลย
เดี๋ยววางข้างบนกัน
ไอ้ใน เตาอะในเตาก็มี
เตา มีเหรอ
มีถ่านอยู่อะทิ้งถ่านไว้ในเตาอะอย่าว่ามึงทุบไปแล้ว
ยัง
นั่นแหละ
อุ้ย ดูดีว่ะ เดี๋ยวเราวางเตียง เตียงอยู่ไหนเดี๋ยววะ เตียงข้างบนแล้วกัน
เออชั้นบนชั้นล่างไว้พวกอุปทะ
นอนปลอดภัย เตียงอยู่ข้างบน โอเค
พวกกูมาถูกทางเลย อุ๊ยๆ
อ่ะ ไว้งี้ โอเค สวยจัด อบอุ่นนะ บอกเลย มันจะเช้าแล้ว เลจะเช้าแล้ว สู้ๆเลย เดินมาให้ถึง
<chuckles>
มันใกล้แล้ว
ไกลเลย
<laughs> ทนนิดหน่อย อุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยๆๆ
อีซอม โอ้ย กูตาย กูตาย กูตาย
อะ
เลยกูตาย โอ้ย โอ้ย กูตาย
มึงนอนยังอะ
กูไม่นอนนี่ซอมบี้เด็กเปรต
ไอ้เหี้ย จำทางมาได้ไหมเนี่ย
กูจำทางไม่ได้ แป๊บนึงนะ
อุ๊ยซอมบี้เด็กไอ้เหี้ย อย่า
เข้าบ้านไป เข้าบ้านไป
กูวิ่งมาตั้งนาน
<laughs> อุ้ยยังไง
ไวด้วยไง
เจอบ้านแล้ว ฟักทองอยู่ตรงบ้านเลยนี่ว่า นี่เป็นไงบ้านกู
ใช่
ขาดแค่กระจก
ดู แห้งมาก
โอ้ ก็แห้งอ่ะ ก็แห้งก็ยอมรับ
<chuckles>
<laughs> <laughs> เนี่ยเขาเรียกว่าบ้านแบบปลอดภัย มั้ง
มั้ง
ปลอดภัยจากซอมบี้แต่ไม่ปลอดภัยจากแมงมุม แมงมุมนี่คือคานเข้ามาได้นะครับ กูมีอันนี้อยู่
เฮ้ย
เตาเผา เฮ้ยอย่ามาขโมยบ้านกูนะเฮ้ยไอ้
เออวาง
Slender Man หก อย่ามาขโมยบ้านกู ไปซะ อุ๊ยกระจก โอเคเดี๋ยวผมจะรีวิวบ้านให้ดูนะครับผมอันนี้ก็คือทางเข้ามา ขอบพื้นนี้ไม่ได้วางบล็อกไม่พอนะครับผมเป็นลายเป็นลายแล้วก็ตรงนี้จะมีกล่อง เก็บของแล้วตรงนี้จะเป็นที่เผาแร่ แล้วก็ขึ้นมาชั้น2มีชั้น2แล้วอันนี้จะเป็นเตียงนอนแล้วก็อนาคตเราจะ ทำตรงนี้เป็นที่เก็บของแล้วก็อาจจะเป็นที่ enchant นะครับผม ส่วนข้างล่างก็เอาไว้ คราฟของใส่เหล็กอะไรพวกนี้ ไอแมนมันคมอ่ะแค่นั้นแหละ โอเคครับเป็นเลี้ยง3อันกูไม่เคยทำด้วยเอ้า ทำไมไม่ได้วะ
6อันมั้ง <chuckles>
อ๋อใช่อุ้ยนี่ไงกูได้เยอะมาก
เออ
วางไปฮึบ โอเคเรามีกระจกแล้วคุณผู้ชม อ้าว หมด ได้มา16อันวางต่ออุ้ยบ้านไอ้แม่มันใกล้สวยแล้วว่ะ
1 2 3 4
เดี๋ยววางไม้ปิดตรงนี้แล้วกัน ประหยัด ชึบชึบชึบโอเคนี่ได้กระจกชั้นล่างแล้วเหลือชั้นบน ชึบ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 เรียบร้อยเหลือ7อันด้วย ขุดเพิ่มดีกว่า
กะเอา
บ้านจะได้ดูไม่ลงเกินไป
นี่เลย
นี่ อ่ะขุดมา1 2 3 4 5 6สวยขึ้น very good โอเคบ้านเราเหมือนจะ ใช้งานได้แล้วนะครับผมตอนนี้แล้วก็ข้างนอก คุณเลได้ทำฟาร์มข้าวไปที่เรียบร้อยงานไวมาก แล้วก็ต้องมีรั้วด้วยเดี๋ยวเราทำรั้ว ก่อน แขกไม่ได้รับเชิญนะครับเนี่ย มันแลกของแล้วปะของดีปะ
แลกได้ของไม่ดี
ของไม่ดีไม่แลก
แล้วแต่ตัว
จึ๊บจึ๊บอึ๊บโอเคแล้วก็ตรงนี้อ้าวไม่เชื่อมันอีก
เยี่ยม
โอเคได้ฟาร์มข้าวแล้ว อุ้ยบ้านเป็นหลังเลยว่ะนี่ EP แรกแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างตึงอะครับ เฮ้ยไม่มึงใครเนี่ยมึงเข้ามาได้ไงเนี่ยโอ้โหไอลาเวนออกไป ออกไป ไปหาคนเลี้ยงมึงนู่น
นี่คือเชื่อกู
ไป
<chuckles> เฮ้ย creeper
เอ้ย ไอ creeper ไอ้เหี้ยมันระเบิดไปอย่างวะ บ้านก
อี
ู บ้านกูเอ้ย creeper คุย
กระจกนะ
ดีนะกูยังมีกระจกอยู่อ่ะ โอ้ย
ทำไมสองตัวมันเล็งกูเลยวะ
มันไม่เล็งกูเลยนี่ไงโดนดิ
เออ
ไปเราไปนอนดีกว่ากูว่านอนได้แล้วแหละ Let's go กูเตียงไหนเว้ย โอ้ย จบ คืน EP แรก
โอ้
โอเค EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับ EP แรก เจอกัน EP 2ครับผม ไป บาย